เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามันโทรมขนาดนี้เลยทุกคนมันโทรมขนาดที่ว่าเพื่อนรอบตัวคือทักเลยว่าแบบโดนของหรือเปล่า
ไปซื้อสกินแคร์1 2 3 4 5ไปโกยตาม Boots Watsons แต่ก่อนก็คือไปโกยโกยโกยมาเนาะ
ก็เลยมานั่งสำรวจดูแล้วค้นพบค้นเจอว่าตายแล้วเธอไม่ได้ทากันแดดหน้ามันก็เลยไม่ได้ไปไหนมันก็คือหยุดอยู่ที่เดิม ต้องหลบปาน สวัสดีค่ะอยู่กับปิวอีกครั้งในต้องหลบปานนะคะวันนี้ปิวจะมาเมาส์ถึงสกินแคร์ที่ปิวรู้สึกว่ามันต้องมีมันต้องใช้ในวันที่เราเนี่ยจะเริ่มปฏิวัติตัวเองเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยตัวปิวเองเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยขีดเส้นใต้ไม่ดูแลตัวเองเลยทุกคนตัวเราเองเป็นคนทำงานหนักพักผ่อนน้อยไม่ทาสกินแคร์อะไรเลยจนมันโทรมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามันโทรมขนาดนี้เลยทุกคนมันโทรมขนาดที่ว่าเพื่อนรอบตัวคือทักเลยว่าแบบโดนของหรือเปล่าคือมันเลเวลนี้เลยจริงๆจนปิวเริ่มได้มาดูแลตัวเองมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้แต่ละคนฟังดีกว่าว่าการเดินทางในการดูแลของปิวเนี่ยมันเริ่มมายังไงเพราะเล่าอย่างนี้ว่าแต่ก่อนอย่างตัวปิวเองเนี่ยคือคิดมาตลอดว่าแบบโอเคละฉันอยากสวยฉันอยากดูดีขึ้นก็คืออะไรจ๊ะ
ไปซื้อสกินแคร์1 2 3 4 5ไปโกยตาม Boots Watsons แต่ก่อนก็คือไปโกยโกยโกยมาเนาะ
ซึ่งเราลืมอย่างหนึ่งว่าการที่เราไปโกยมาแล้วเราทาได้แค่ 2-3 วันแล้วเราเหนื่อยเราเลิกทา มันไม่สวยขึ้นนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าปิวเนี่ยเริ่มต้นอะไรยังไงเนาะคือปิวเริ่มเมื่อปี 2018 คือรูปที่ทุกคนเห็นรูปนี้คือเป็นรูปเมื่อปี 2018 ที่มันทรุดมันโทรมขั้นสุดคือตอนนั้นทำงานหนักมากเราไม่ดูแลตัวเองอะไรเลยจนแบบมันเป็นเลเวลนี้จนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตปิวเลยก็คือนางไปเกาหลีตอนนั้นแล้วช่วงนั้นนางก็แบบไม่รู้จะซื้ออะไรมาฝากนางก็เลยซื้อตัวมาร์คชีตมาร์คแผ่นมาให้คือซื้อมาเยอะมากก็เลยลองใช้ได้อยู่ประมาณแบบ2 อาทิตย์คือใช้แบบวันเว้นวันเลยเพราะมันเยอะมากทุกคนตอนนั้นนะจนกระทั่งมันเห็นผลแบบชัดเจนมากๆทุกคนคือหน้ามันเริ่มดีขึ้นคือหน้ามันอิ่มหน้ามันฟูอ่ะมันจะไม่ให้อิ่มมันฟูได้ไงทุกคน get ภาพเพราะว่าเราไม่เคยดูแลตัวเองอะไรมาก่อนเลยจนกระทั่งแบบเพื่อนรอบข้างคือแบบทักสุดๆว่าแบบไปทำอะไรมาใช้ครีมอะไรมันทำให้เป็นจุดแรกที่ปิวเริ่มรู้สึกว่าเรามีกำลังใจทุกคนทักว่าฉันสวยขึ้นมันก็เลยอยากให้เราเริ่มที่จะดูแลตัวเองต่อเนาะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่ามาร์คชีตนี่แหละเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของปิวเลยที่ทำให้ปิวรู้สึกว่าการดูแลตัวเองอ่ะมันเห็นผลจริงๆหลังจากที่เคยทาครีม 2-3 วันทิ้ง 2-3 วันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครอยากจะลองไปว่าลองจากมาร์คชีตมาร์คแผ่นก่อนได้เพราะว่าตัวเองก็คืออะไรจ๊ะเนี่ยก็คือยังมีแน่นๆเนืองๆเต็มไปหมดมีติดตู้เย็น
มี Innisfree มี Garnier มี Hada Labo มี No. 7มี Beauty Diary มีโอ Face in Face
มีเต็มไปหมดคือแบบมันเยอะมากจริงๆทุกคนคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ปิวซื้อแบบติดตู้เย็นเอาไว้เนี่ยอย่างเงี้ยคือติดตู้เย็นไว้เต็มไปหมดเลยอะไรก็ได้ที่เป็นมาร์คชีตมาร์คแผ่นตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนแบบติดมาร์คชีตมาร์คแผ่นไปเลยนะทุกคนก็ถ้าใครที่เป็นคนขี้เกียจแล้วรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่เห็นผล เร็วๆไปว่าก็ลองเริ่มที่ mask sheet ก่อนก็ได้ ซึ่งหลังๆเองอ่ะปิวก็รู้สึกว่า mask sheet มันก็ไม่ได้ราคาแพงมากแล้วนะทุกคนหลังๆปิวซื้อโรจูคีสที่ไม่มีในนี้เพราะว่าหมดไปแล้ว มันชอบทำ1แถม1ที่บูธหรือไม่ก็วัตสันอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาซื้อดูได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะทุกคนมันก็เป็น feel แบบว่าโบกนอนแล้วจบเลย พอทุกอย่างมันเริ่มเห็นผลคราวนี้เราเสพติดความสวยทุกคน get ป่ะคือมันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนก็ต้องหาต่อว่าเราจะทำยังไงให้เราดูดีมากยิ่งขึ้นหรือหน้ามันไปต่อ ต้องบอกเลยว่ายุคนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเป็นที่กระแสฮือฮาแบบตั้งแต่สมัยนู้นเลยก็คือตัว Estee Lauder ซึ่งตอนนั้นที่คนชอบซื้อกันก็คืออะไรจ๊ะ Estee Lauder Advanced Night Repair นางเป็น feel ที่แบบช่วงที่ pre-order กำลังฮิตกำลังบูมเนาะยุคนั้นนะนางเป็นเซรั่มที่เข้มข้นแต่ว่าเนื้อเนี่ยบางเบาทำให้หน้าของเราแบบมันฟูขึ้นจริงๆเนาะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสกินแคร์ที่ทำให้ตอนนั้นเหมือนให้ผิวหน้าใหม่ปิวได้เลย ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันแพงนะโอ้โหตอนนั้นก็แพงจริง ตอนนั้นปิวฝากซื้อน่าจะแบบขวดหนึ่ง2,900 3,500 ประมาณเนี้ยซึ่งหลังๆที่ปิวทำรีวิวสกินแคร์ก็พยายามจะบอกทุกคนแล้วว่ามันก็มีหลายตัวที่สามารถทดแทน Estee Lauder ได้นะคะทุกคนอย่างตัวที่เป็น Manyo Bifida อย่างเงี้ยคือปิวก็รู้สึกว่ามันก็แทนกันได้ แต่ถามว่าแล้วทำไมปิวยังซื้อ Estee อยู่ล่ะก็คือปิวซื้อ Estee ได้ในราคาที่ถูกมากจริงๆนะทุกคนคือแบบปิวซื้อออนไลน์ ถ้าใครที่อยากจะซื้อ Estee นะอยากให้จำราคาที่ปิวซื้อไว้แล้วถ้าได้ราคานี้ซื้อไปเลยไม่ต้องเสียดาย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อเมื่อปี 2021 สั่งเป็นแบบ 1 แถม 1 ตอนนั้นขวดนี้น่าจะ 4,900 แล้วตอนนั้นก็ลดไปลดมา 1 2 3 4 5 เหลือ 3,900 ได้ 2 ขวดตกขวดหนึ่งไม่ถึง 2,000 ถ้าได้ราคานี้ซื้อไปเลยค่ะคุณขา นั่นแหละคือแปลว่าการใช้เซรั่มอ่ะมันก็จะช่วย boost ผิวได้ค่อนข้างดีเพราะเนื้อเซรั่มมันค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่าตอนนี้ปิวก็ไม่ได้ใช้ Estee อย่างเดียวนะคะ ก็ใช้วนไปวนมาไม่ว่าจะเป็น
Estee เป็น Innisfree เป็น Eucerin อะไรอย่างเงี้ยปิวก็ใช้สลับสลับกันไป
เน้นไปที่เนื้อเข้มข้น เน้นไปที่ชุ่มชื้น หรืออย่างตอนนั้นที่ซื้อมาลองก็คือเป็นตัว whitening อะไรอย่างเงี้ย เซรั่มเป็นอีกหนึ่งตัวที่ปิวรู้สึกว่ามันแก้ปัญหาผิวเฉพาะจุดได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าใครผิวโทรมก็เน้นไปที่การเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ทุกคนอันนี้จะเห็นผลได้ค่อนข้างเร็วเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าการที่หน้าของปิวดีขึ้นตามลำดับแบบเนี้ยมันมาจากความบังเอิญนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นนะปิวไม่ได้มีความรู้เรื่องสกินแคร์อะไรมากมาย แต่โชคดีตรงที่บอกคือปิวใช้ตัว mask sheet หลังจากที่ใช้เซรั่มเพราะว่าตอนนั้นนะไม่รู้จักคำว่ามอยเจอไรเซอร์เลยด้วยซ้ำไม่ได้ทาครีมหรือไม่ได้ทามอยเจอไรเซอร์เลย มันก็เหมือนไม่มีอะไรมาล็อกความชุ่มชื้นบนหน้าของเรา แต่ตอนนี้เราเริ่มมีสติเราเริ่มมีความรู้แล้ว อยากจะบอกทุกคนว่ามอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆเนาะคือถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มงบไม่ได้มากหรือแบบไม่ได้อยากจะใช้ mask sheet อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองหามอยเจอไรเซอร์ดีๆสักตัวหนึ่งแบบติดไว้เนาะทุกคนคือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันช่วยได้จริงๆ ไม่ว่าจะผิวหน้าแห้งผิวหน้ามันอ่ะมันจะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นและหน้าเราจะไม่เหี่ยวหน้าเราจะไม่แก่ ซึ่งตอนนี้ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่ปิวใช้อ่ะมันก็ วนๆอยู่ไม่กี่ตัว เพราะว่าตัวปิวเองเป็นคนที่ผิวมันผิวผสม ก็จะเลือกมอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างระวังนิดนึง อย่างก็จะมีตัวนี้ที่เป็นตัว Curel เนาะตัวนี้เป็นตัวสเปรย์เป็นตัว CeraVe อันนี้ก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีตอนกลางคืน แล้วก็ใช้ Eucerin เนาะตัวนี้ก็ matte ดี แล้วก็ตัวอิงกุปิวก็ใช้เพราะว่าตัวนี้เนื้อค่อนข้างดีเนาะปิวก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ เลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ตอบโจทย์กับผิวเรานะคะ ทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ย้ำอีกครั้ง ถ้าใครที่อยากจะให้ผิวหน้าเราดีแบบเห็นได้ชัดมอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ขาดเลยทุกคน สุดท้ายต้องบอกว่าการเดินทางของปิวตอนแรกมันเหมือนจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเราเกือบจะยอมแพ้แล้ว คือถ้าให้ทุกคนดูรูปตรงนี้เนาะคือมันจะมีจุดที่แบบโอ้โห พอเราใช้ปุ๊บอะแล้วมันหน้ามาดีขึ้นขนาดเนี้ยตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบอยากจะหาทางทำให้มันไปได้ต่อเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นอะมันไม่ได้เพิ่มแล้วทุกคนคือมันเหมือนแบบมันสุดที่หน้านี้แล้วอะมันไปต่อไม่ได้แล้ว ตอนนั้นก็สงสัยว่าเฮ้ยเราก็ประโคมแบบเป็นแบบ layer สกินแคร์อัดเข้าไป 1 2 3 4 5 เต็มไปหมด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้หน้าเราดีขึ้นนะคะ ก็เลยมานั่งสำรวจดูแล้วค้นพบค้นเจอว่าตายแล้วเธอไม่ได้ทากันแดด ซึ่งตอนนั้นอะไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องของกันแดดทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าทาครีมก็คือทาครีมแล้วสวยด้วยว่ากันแดดก็คือแบบเอาไม่เป็นไรก็แค่กันแดดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่เราไม่ทากันแดดนั่นคือหายนะของการที่เราทาสกินแคร์เลยทุกคน ยกตัวอย่างเช่น เราทาวิตซีบนหน้าเราแล้วเราไม่ทากันแดดอะมันก็คือเอาวิตซีแล้วก็ไปโดนแดดเต็มๆอย่างเงี้ย คือหน้าเราก็คือพังเลยนะ คือวิตซีนั้นที่ทาไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย ต่อให้สกินแคร์นั้นจะแพงแค่ไหนอะมันคือ feel ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเป็น feel แบบว่าเราเต้นลีลาศอยู่แบบ 93 ถอย 4 94 ถอย 3 93 ถอย 4 94 ถอย 3 3 3 3หน้ามันก็เลยไม่ได้ไปไหน มันก็คือหยุดอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นพอปิวรู้เรื่องกันแดดปุ๊บก็คือลองไปหาซื้อเลย ซึ่งตอนนั้นก็คือโบโบเบเบสุดๆ ถ้าย้อนกลับไปอย่างนี้ ให้ดูนี่ นี่คือแอนเนซ่ายุคแบบ
ยุคบุกเบิก ยุคแบบยุคแกนซ่าน้ำนม ใครไปญี่ปุ่นต้องฝากซื้อ
คือแบบตอนนั้นสมัยนั้นตัวนี้แพงมากนะนี่500 600 บาทได้นะทุกคนต้องฝากซื้อกันจากญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ลองใช้กันแดดแม้ว่าหน้าจะลอยบ้างแม้ว่าจะแพงบ้างแม้ว่าจะสิวขึ้นบ้าง แต่ว่าหน้าของเราอ่ะมันดีขึ้น มันเหมือนมีตัวช่วยปกป้องผิวเราอีกชั้นหนึ่งที่ทำให้เวลาเราเติมสกินแคร์มันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งตัวปิวเองก็มีการทำรีวิวกันแดดรวบรวมไว้ให้แล้วว่าตัวไหนที่เหมาะกับคนเป็นสิวผิวมันก็ลองไปดูได้นะคะทุกคนเผื่อว่าอยากจะไปลองตามกันแดดตามอันนี้คือลองให้แล้ว ถ้าใครไม่รู้จะซื้อตัวไหนก็ลองกดเข้าไปดูนะจ๊ะนั่นแหละทุกคนจริงๆปิวแค่อยากจะมาแชร์ว่าเฮ้ยการดูแลตัวเองของปิวอ่ะมันเริ่มที่ตรงไหน ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่มีเวลาจริงๆ มันขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยลองซื้อมาร์คชีตมาก่อนแล้วลองแบบใช้ให้มันถี่มากขึ้น แล้วเราจะเห็นความต่างที่หน้าของเรา ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะไม่มากก็น้อยคือใจจริงอ่ะปิวอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเป็นกำลังใจแหละว่าจากหน้าแบบนี้มันกลายเป็นหน้าที่ดีขึ้นได้เผื่อว่าถ้าใครอยากจะเริ่มดูแลตัวเองก็จะได้มีกำลังใจ มากขึ้นละกัน ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้เนาะแล้ว EP หน้าจะมาว่าอะไรจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ